เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้อดีตรถหรู VIP เลยนะครับมือเดียวป้ายแดงกุญแจรีโมทครับภาษี66 Nissan Cefiro นะครับปี 2002 ครับ ราคาเพียง 75,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาก็สามารถต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ ต่อรองกันได้ด้วยหลังคามีเป็นสิวๆนิดหน่อยนะครับ ตามสไตล์นิสสันครับก็มีกันทุกรุ่นทุกคันนะครับ ตัวรถหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนน็อตไม่ขยับครับใช้งานได้2ระบบทั้งน้ำมันและ LPG ติดแก๊สระบบโดนัทนะครับระบบหัวฉีดประหยัดสุดๆเลยนะครับ ถังโดนัทก็ยังมีพื้นที่เหลือให้เก็บสัมภาระนะครับ เกียร์ดีไม่ต้องรอนะครับเข้าครบไม่มีกระตุกเล่มเอกสารคู่มือ book service มีครบนะครับรถมือเดียวป้ายแดงครับเล่มเอกสารพร้อมโอน สีสันเงางามรอบคันนะครับคันนี้ตามรูปนี้เลยนะครับสวยๆคุ้มๆครับ 75,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นเครื่อง 3.0 V6 นะครับคันนี้แรงๆกันเลยทีเดียวอดีตรถหรู VIP นะครับ ภายในสวยนะครับเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสเกียร์ออโต้ตัดกับแผงสวิตช์ลายไม้ครับสวยหรูดูดี เบาะไม่ขาดนะครับแต่มียับบ้างตามรูปนะครับ เนี่ยครับมียับ มีรอยยับรอยพับนะครับ ตัวรถกว้างขวางนั่งสบายนะครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่บางมดครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับได้ไม่เสียเที่ยวนะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ